เพิ่งรอกันนะเข้าไป
สวัสดีครับวันนี้อยู่รายการ ACDC แคทเกมนะวันนี้ก็จะมา
เฮีย ชุย
อัดเกียร์
อย่าเพิ่งอาด
กูอัดไปแล้วกูจะอัดเกียร์มันฆ่ากูจังเลยเนี่ย ฮะมันเกรียนมากเลย นะฮะเนี่ยเนี่ยมันทิ้งแล้วมันบอกให้อัดดิเนี่ยนะผมอัดแล้วท้าอัดแล้วนะครับ อัดแล้ว อัดแล้ว เดี๋ยวลงให้แอดเดี๋ยวลงให้แอด โอเค โอ้โห ผมลงให้แอดนะครับ จำไว้นะมันบอกเองนะแอดนะถ้าแอดดูคลิปผมก็ฝากแบนด้วยนะไม่ น่าเบื่อมากแหละผมเพิ่งเข้ามาเล่นในเซิร์ฟอะแล้วผมเจออย่างเงี้ยผมเบื่อ
มัน
ไม่อยากจะเล่นนะ
ไม่อยากจะเล่นแล้วพอตัวเองเทพอะ
เทพมันไม่ฆ่าคนหรอก
เอ้ย mod นี้เป็น mod ที่อยากได้มานานแล้วเอ้ยเอ้ย texture pack นี้
อย่านะอย่านะไม่เอาแล้วขอโทษ รู้เรื่องอะ
ใครไม่เอาแล้วขอโทษ
กูอะจะขอโทษแล้วนะเบื่อมากเลย ชิคเก้นสปอร์ตแล้วก็ เยี่ยมเอ้า ไม่เอา
รู้สึกเหมือนอันนี้แน่เลย
มีอะไรในชอบเหรอ
ถึงโปรเทค เจอยู่ไหนอ่ะ
ชอบหรือเนี่ย อาวุธเด็กใหม่ด้วยนะ
ตกปลาเทียมแยม
นี่ไง2,000เดี๋ยวเก็บก่อน เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวรู้เรื่อง ดูเงินเต็มที่เลยเงินกู <laughs>
ดีเจอยู่ไหน
อ๋ออยู่ที่ร้านขายของ
ร้านขายของไหนวะ EMBC
อ๋อแอร์เซิร์ฟนี้ใช้ custom ไม่ค่อยเป็นนี่นะ ยำยำยำ อ๋อน่าจะใช้เป็นนั่นแหละ แต่ไม่ค่อยได้ใช้เอ้าอุ้ยเชี่ยกูขอโทษกูไม่รู้ว่ากูตีมึงได้ <laughs>
อ๋อมี amulet wyvern ด้วย
อ๋อ เนี่ย โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บจังเลย
ดีเจมี amulet wyvern ด้วย
ใช่เลย
อือฮึ
อะไรน่ะตกปลาเงียบๆไหนลองตีทำไมมันตีแล้ว ทำไมมันตีแล้วมันไม่เป็นไรเลยโอ้สิง
ถ่ายคลิปอยู่ ถ่ายคลิปอยู่เหรอ
<laughs> ปิว
เย้ mod นี้
เยสเจ๋งว่ะ
เจ mod เนี้ย mod ที่อยากได้มานาน
เยสพี่ข้างหลัง ดูหลัง
เจไหน
นี่ ไง มึงไม่เห็นกูเหรอ ไม่เห็นกูเหรอ
เออ
งั้นลองออกเสียงความใหม่ วันนี้ตัดคลิปครับ อ่ะกูรู้แล้วทำไม กูโดนตีแล้วกูไม่ตายนี่เอง
ทำไม
ก็ขอจบคลิปอีกทีนะก็แค่มาอัดเซิร์ฟดูให้ดูทีเดียว
หายเปล่า